เจอแล้วครับหนึ่งดอกแรกนะครับ ตอนนี้เวลา ตี 4นะครับ ได้ดอกแรกแล้วครับ สองดอกนะครับ มีอยู่สองดอกแค่นี้ ครับสองดอกก็เอา ดอกนี้ดอกไม่ใหญ่ จะแทงดอกนี้ดอกนะครับ ดอกใหญ่สวย ครับหนึ่งดอกครับ ตี 4ว่าก็ลองครับ ครับสะสมไปเรื่อยๆครับ ครับ ก็มาเจอเห็ดที่ เพื่อนๆและพี่ๆแนะนำนะครับ ที่เขาเรียกเห็ดอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยเก็บชุดใหม่นะครับนี่มันบานครับแต่หาดอกตูม เดี๋ยวลองเอาไปกินดูครับ เราก็ได้มาเจอเห็ดตะไคร้ดอกบานหนึ่งดอก เก็บไปก่อนครับเผื่อเห็ดโคนไม่ได้ ครับดอกสวยครับ นี่อีกหนึ่งดอกครับ ตะไคร้ครับ เอาครับโคนยังดอกยังดีอยู่ครับ ก็เลยมาเจอเห็ดตะไคร้อีกหนึ่งดอกครับ เก็บไปก่อนครับ ก็นี่หนึ่งดอกครับ ครับได้ ครับเจอเห็ดตะไคร้อีกหนึ่งดอกนะครับ วันนี้บานก็ต้องเอานะครับเพราะ เห็ด เริ่มจะน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ตี 4:30แล้วนะครับ ครับ นี่ก็เจอเห็ดกับหอยทากนะครับกับเห็ดที่เพื่อนๆแนะนำครับ ปล่อยให้หอยทากมันกินนะครับ นี่นะครับเห็ดที่เพื่อนๆแนะนำครับ จะดูดอก แข็งๆ โอเคดอกนี้เอาครับ ดอกนี้เอานะครับ ดอกตูมครับ จะลองเอาไป กินดูนะครับ อย่างเพื่อนๆแนะนำมาครับ ว่ากินได้ โอเคครับไปต่อ นี่ครับ ขึ้นเยอะนะครับ จะลองเก็บไปหน่อยหนึ่งครับ ลองเอาไปกินดูครับ ดอกนี้เอาครับสวยครับ ดอกใหญ่ครับ ดอกสวยนะครับ นี่อีกหนึ่งดอกนะครับ ดอกสวยครับ เอาครับ ดอกผมตูมสวยใหญ่เอาครับ เห็ดที่เพื่อนๆแนะนำนะครับ ลองดูครับลองไปดูครับ นี่อีกหนึ่งดอกครับ โอเคครับจะลองเอาไปกินดูนะครับ สองดอกนี้ยังแก่งอยู่นะครับ เอาครับลองดูครับ เพื่อนๆแนะนำมาครับ ลองเอาไปกินดูครับ นี่นะครับเพียบนะครับแต่ลองเอาไปนิดเดียว ที่เหลือเก็บไว้บนในป่าครับเยอะครับ เพราะเราไม่เคยกินนะครับลองเอาไป นิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับขึ้นเยอะมากเลยครับ นี่ครับที่เพื่อนๆแนะนำครับ ขึ้นเยอะเต็มเขาเลยครับ นี่ครับ เต็มไปหมดครับ นู่นก็อีกครับ แต่จะลองเก็บไปกินสักนิดสักหน่อยครับ ดอกกำลังสวยนะครับ เยอะมากนะครับ นี่ถ่ายให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ เห็ดที่เพื่อนๆแนะนำทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ เพียบเลย ฟ้ายังร้องอยู่นะครับ นี่ครับไม่เก็บแล้วครับ เอาไปพอประมาณครับเพราะเราไม่เคยกินนะครับแต่แค่ไปลองๆนะครับ ไปครับพอแค่นี้แล้วครับเดี๋ยวจะไปดูดงเห็ดโคนมั้งครับ นี่เก็บปล่อยเขาไว้อย่างนี้แล้วครับ ครับมาเจอเห็ดโคนหนึ่งดอกนะครับ ปีนี้นะคงจะขึ้นแบบนี้แล้วครับ ทีละดอกสองดอกแล้วมั้งครับ ครับแค่ครับ โอเคครับ พอใช้ได้อยู่ครับเก็บครับเจออีกสองดอกครับ โอ้ ดอกเล็ก เปียกฝนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราแคะ ครับเรามาแคะเห็ดนี้ครับ ดอกสองดอกเดี๋ยวก็ได้พอกินเองแล้วครับ ครับ ดอกยังสวยครับ ฝนอยู่ฟ้าก็ยังร้องอยู่นะครับ อีกสองดอกครับ ตี 5:16นะครับ ฝนก็ตกครับแสๆครับ แค่เห็ดกันนะครับ ดอกนี้ยังใช่ ทีละสองดอกสองดอกครับ ดอกสวยนะครับ ดอกสองดอกขอให้เจอก่อนนะครับมันหายากครับ ป่าบ่อพลอยมันเหลือน้อยครับเหลือแต่ภูเขาครับ อยู่บนเขาก็ดินแข็งหายากครับ เจออีกหนึ่งดอกครับ ขึ้นสองดอกกับดอกนึงครับ แต่ก็ยังดีครับยังพอได้กิน ดอกสวยอยู่ครับ ดอกใหญ่ จะได้เปียกปนแค่นั้นแหละครับ ไปครับหาต่อ เจอดอกบานดอกนะครับ ถอนเลยครับ เอาครับดอกสองดอกเดี๋ยวก็ได้แกงครับ เจอบานตรงนี้สองดอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนอีก เห็นแวบๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้สองดอกนะครับอยู่ใกล้ๆกันครับ เก็บครับ โอ้ใช้มีดนะครับ แคะกันครับเพราะมันดึงไม่ออกครับต้องแคะ ไปครับ ดอกใหญ่ครับ เดี๋ยวไปเอาข้างล่างสองดอก นี่นะครับสองดอก จะสว่างแล้วครับ โอ้โหแตกครับ ติดรากไม้ครับ ผลแตก สองดอกนะครับสวยอยู่ เท่าสี่ ใกล้กัน ใกล้ๆกันเท่าสี่ดอก โอเคครับเก็บ นี่สามดอกนะครับ ถ้าเมื่อคืนมาก็คงได้ตุ่มๆครับ วันนี้มาตี 4นะครับ นี่ก็สว่างแล้วนะครับ แขกครับ ดอกสองดอกครับ ดอกใหญ่นะครับ ถ้าเมื่อคืนมาก็ได้ตุ่มๆนะครับ นอนนะครับ นี่หนึ่งดอกนะครับ ดอกจริงๆอ๋อครับ โคนยังแข็งครับ เอาครับ นี่หนึ่งดอกนะครับ ขึ้นทีละดอกนะครับ ดอกใหญ่ครับ ไปครับไปต่อ 6:10 กว่านาทีนะครับเจออีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกเดียวนะครับ แกะครับ ข้างล่างนั่นอีกดอกหนึ่งนะ ดอกสวยนะ ใหญ่ ครับได้แค่ไหน ได้ยาวอยู่ครับ ดอกสวยครับสองดอกครับตรงนี้